จำไว้นะลูก ตอนมีเงินก็เหมือนคน พอเราจนก็เหมือนหมา พอมีเงินอีกทีก็เหมือนเทวดา แต่ถ้าเงินหมดขึ้นมาก็แค่หมาตัวหนึ่ง จำไว้นะลูก คนที่ใช้ชีวิตดีดี แต่ไม่ยอมใช้หนี้ คือคนที่ไร้ยางอายที่สุด จำไว้นะลูก นาฬิกาถ้าไม่มีถ่านก็หมดค่า คนถ้าไม่มีสัจจะก็หมดราคา จำไว้นะลูก เป็นชู้สนุกเพียงชั่วคราว แต่กรรมจะตามมาให้ชดใช้ทุกภพทุกชาติไป จำไว้นะลูก ถ้ารู้ว่าเลิกกันไม่ได้ ก็อย่าพูดคำว่าเลิก ถ้ารู้ว่าขาดกันไม่ได้ ก็อย่าไล่ ถ้ารู้ว่าตัดกันไม่ลง ก็อย่าดูถูกกัน ถ้ารู้ว่าหนีกันไม่พ้น ก็อย่าทำร้ายจิตใจกันเลย